เป็นการเป็นงานไว้เนี้ยเขาให้ออกยังไม่ออกอยู่มาแล้วครับ งูเงี้ยวอย่ามาทางนี้ เฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่านะมึงอย่านะต่อกบไปเป็นโตเลยนะเนี่ยท้องใครอองลองเนี่ย
ยังได้กบ
เหลือกบอีกหนึ่งตัว แบ่งกันไปคนละตัวนี่ครับกบเหลือตัวหนึ่งโอ้ย โอ้ สองตัวครับผม กบทูครับกบทูโอ้ตัวนึงไงตัวนึงใส่พอดีโอเคด้วย ครับ สวัสดี FC และผู้ติดตาม ช่องเซียนปลาทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็พา มาใส่แงบครับผมใส่กบครับผม นี่ ก่อนอื่นกะเงี้ยเป็นเงี้ยเอียงรู้พี่
ปลาสับ
ปลาสับครับ
ปลาเก็ด
ปลาเก็ดนะครับสับเป็นชิ้นๆนะครับผม เป็นเงี้ยปลานี่ สับเป็นชิ้นๆนะครับปลาขาวนะครับ นี่ ใส่ไว้แล้วก็เฮ็ดดินให้เรียบๆนะครับ เฮ็ดดินเรียบๆนะครับ เดี๋ยวลูกพี่เราใส่ให้เบิ่งครับผม นี่ เฮ็ดหลุมโอ้หลุมในน้ำนะครับ นี่ครับเบิ่งกันชัดๆครับผมครั้งแรกคือกัน บ่ได้มาหลายเที่ยแล้วครับนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับนี่ ใส่ไม้ปักน้ำเตะ
โดดหนี
กันโดดกันโดดครับผม
กันโดดหนี
พอเสร็จแล้วก็เอาไม้ปักนะครับ หญ้าปกนิดหน่อยครับผม โอ้ยยุงนี่ ใส่หญ้านะครับ ปกไว้ครับผม กันทั้งคนกันทั้งกบโดดหนีนะครับผม เป็นการใส่แงบครั้งแรกนะครับที่น้ามอสเซียนปลาได้ ไม้เฮ็ดชิปให้พี่น้องเบิ้งครับผมมันเป็นช่วงพอดีครับผม นี่ครับเบิ้งปัดทางไว้เรียบๆเลยนะครับปัดหญ้าเรียบๆโอเคครับเสร็จแล้วชิ้นแรกครับผม เบิ้งรายละเอียดครับผมโอเคไปครับ นี่ครับ นัดมาถึงหมายที่สองนะครับหลังที่สองของเขา นี่ก็เริ่มแต่งไม้แล้วครับ ทางน้ำนะครับนี่หอยพุทธเฒ่ามันปิดน้ำไว้ แต่งไม้ครับให้เรียบเนียนดึงหญ้าออกจากหน่อย นี่โชว์ความเรียบครับผม นี่ปัดไป ต้องใส่ความระมัดระวังนะครับ บักหอยลาย นะครับนี่นัดแล้วก็ปัดละเรียบร้อยนี่อันนี้คือแงบนะครับแงบ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับช่วงนี้กับมาแรงที่สุดแล้ว แงบกบเนี่ย <laughs> แต่ก่อนมาหูจักดอกบ้านเขาเพิ่งกระจายเข้ามาครับโซนอีสาน แต่บางจังหวัดเขาก็โอ้ยจังหวัดเขาใส่จน ไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยก็เป็นปลาเกล็ดสับนะครับปลาขาวปลาซิวปลากระเดิด มันนี่กล่องชัดดีไหมมันนี่นี่วางไว้ปัดเรียบครับผม ปัดเรียบใส่ตะเกียบปักไว้นะครับกันโดดเราไปเบิ้งใกล้ๆครับผม มื่อนี้ผมใส่รองเท้าบูทมานะครับ นี่ เนี่ยปลาน้อยนะครับ หญ้าเตรียมพร้อมแล้วครับโป๊กครับผม มีตัว นั่นนะเราใส่ทุกมือนะครับ นี่ ใส่ทุกมือ พอได้ ม่วนครับผมเดี๋ยวมารอเบิ้งมืออื่นเศร้า นี่หลังที่สองครับผม เฮ็ดไว้ทรงนี่ครับผมนี่คือแงบกบนะครับ ครับผมโอเคครับ ไปครับ ไปเบิ้งหลังที่สามก่อนบ้านไหน โอ้ ครับมอไซค์ ไก่บ้านแน่ครับ มืดตึ๊บครับผมไปครับ มื้อนี้ทั้งเบิด21หลังนะครับมาหมายที่สาม โอ้ขอท้าครับผมน้ำก็ทรงอยากเลิกแน่อยู่ แล้วก็ลงไป เงียบพร้อมเงีย เคยมาใส่ดุบ่ทางเนี่ย ทางเนี่ย
นี่รอบสามละ
รอบที่สาม
ในมือละ2 โล
โอ้รอบที่สามครับผมหมองของเก่านะครับ มาซ้ำหมองเก่าเดี๋ยวไม้ไหมเดี๋ยวค่อยเปิดไม้ครับผมนี่ ต้นก็ใส่รองเท้าบูทนะครับขุดที่สาดน้ำใส่ปัดเรียบครับผม เห็ดโน้นให้เรียบๆนะครับให้กบขึ้นมานั่งเล่นนอนเล่นยามคืนนะครับมาหากินแมงกินยังเขา ผมกะครั้งแรกครับผมเดี๋ยวมารอเบิ่งกัน มื้อนี้ก็ขอเนี่ยเงียปลาครับใส่ไป ก่อนยัดเงียเข้าไปก็เอาปลาน้อยนะครับ ที่ฟักมานะครับฟักไม่ต้องละเอียดนะครับฟักเป็นชิ้นๆพอดีๆครับผมแล้วก็ลูบปากแงบนะครับทางเข่านะครับ แล้วก็ แปะครับ แปะไว้แล้วก็ตะเกียบปาก ครับผม เป็นวิธีการแงบเดี๋ยวนี้มีขายลังเท่าไหร่ลูกพี่เดี๋ยวเนี่ย
35หรือ25แล้วแต่หม่อง
25 35แล้วแต่หม่องนะครับนี่ตะเกียบปากปั๊บครับผม ได้ บังไว้กันคนน้ำ ครับกันกบโดดน้ำ โอเคครับ ไป ตอนนี้ก็มาถึง สองหลังสุดท้ายครับผมโอ้ไม้สวยครับผมนี่หยอดน้ำจากน้อยครับผม หลังที่20 21นะครับนี่ หยอดน้ำเจียพื้นเนียบๆไปครับบ้า สวยงามครับผม โอ้ไม้นี่งามดีไป ไม้สวยครับผม หลังที่20นะครับปลากะเหลียนิดนึงพอดี ดีที่ยังได้ปลามาใส่กบครับผมปลาพอทันถึกนะครับ นี่ท้าปาก กับดักนะครับปากแงบครับผมภาษาอีสานเขาเอิ้นกันว่าแงบสั้นแงบกบสั้นครับผม นี่ครับ นี่พื้นเรียบตัวนี้เป็นกับดักครับผมเอาหญ้าจากน้อยครับผมนี่ได้หญ้ามา มาครับ ปกไว้ครับผม นี่หนึ่งอันนะครับ หลังที่ 20 โอเคครับ ครับ หลังสุดท้ายของเราในมื้อนี้ ฮะ กบโดดไปแล้วครับ นี่แสดงว่ามีครับผม โดดเข้าป่าไปแล้วซั่น โอ้ ฝั่งนี้กะหมายได้คือกัน น้องตื้นเด้อนะฮะ อุ้ย นี่ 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 โดดลงไปแล้ว เนี่ยนะ ดื้อๆ เนี่ย หม่นป่าไปแล้ว กบครับผม โอ้ เนาะ เฮ็ดเป็นหมายชะโดคือคักวะ ขอเซาเพิ่น เพิ่นบ่ให้เซาซื่อดอก บ่ซั่นเปิดแล้ว หมายชะโด โอเคครับผม เขาเลี้ยงกบกันต่อ หมายยังสวยครับ โอ้ ถ้าเซาได้นี่เปิดเป็นตก เอาชะโดมาลงแล้วเนี่ย เราจัดเป็นแมตช์นะ แมตช์ชิงเงินรางวัลนะ นี่ครับ ต่อกันเลยครับ เอาแงบซุบน้ำ สาดน้ำขึ้นมาครับ ปั้นพื้นให้เรียบๆ นะครับ ฉาบเรียบครับผม ฉาบขี้ตม ขี้ดินโคลนนะครับ หลังสุดท้ายครับผม เป็นทีเด็ดกันแล้วกัน นี่ครับ ใส่ไป เหยื่อของเขากับปลาน้อยครับผม เหลือพอดีครับผม ใส่บ่ต้องเอาออกแม่นบ่
สับทั้งโตเลย
สับทั้งโตเลยครับ สับเละทั้งโต โอเค หลังที่ 21 ในวันนี้ ตอนนี้เจ้ามีจักอันแล้วเนี่ย
มี 21 อัน
21 อัน ตอนนี้ใส่ครบครับผม มี 11 อัน
หายไปสาม
หายสามครับผม ขี้ขโมยมีครับช่วงนี้ ถ้ากบมันคงเอาแล่นไปบ่ได้ครับผม ต้องมีขี้ขโมยแน่นอน ใส่ไปครับ สองอันไปเลย กันโดดครับผม โอเคครับ เดี๋ยวหาหญ้าครับ นี่ เศษหญ้านะครับ ลองเอาไปใส่กันเบิ่ง แงบกะเริ่มเดี๋ยวนี้มีขายทั่วประเทศแล้วล่ะ ผมว่า
หญ้านี่ชุบน้ำจักหน่อยกันมด
ครับผม ชุบน้ำจักหน่อยนะครับ กันมดขึ้นมาเจาะปลานะครับ ให้ทำให้กบบ่กล้าเข้าไปกินนะครับ เพราะว่ามันมดที่กัดกบ <laughs> นี่ครับ เปิดหมายโล่งแล้วก็เจียเรียบไว้เรียบร้อย โอเคครับผม บัดนี้ตอนไหนบัดเนี่ย
ตี 5
ตี 5 ตรงบ่
ตี 5 ตรง
ตี 5 ตรงนะครับ เฮาก็สิมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะครับ น้ามอสก็สิตื่นมา รอทางเข้าคือเก่านะครับผม โอเคครับผม แล้วลูกพี่ใหญ่เราสิไปพักผ่อนครับผม มื้ออื่นเพิ่นเฮ็ดงาน ตี 5 เจอกันครับผม โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ตี 5 นะครับ ตี 5 2-3 นาทีครับผม ก็เริ่มยามอันแรกนะครับ เงียบครับผม เหยื่อเบิด แต่ว่ากบบ่เห็นนะครับ <laughs> นี่ครับ เขาก็ค่อยๆ ทยอยยามไปทีละอันนะครับผม อันแรกผ่านไปละ เดี๋ยวมารอบ้างครับ นี่ครับ หลังที่สองครับผม คาดว่า ไหนได้เห็นแล้วล่ะครับ ได้รู้พี่ นี่ครับ กบ <laughs> กบน้อยครับ ใส่งามครับผม นี่ครับ หนึ่งแต้มครับผม เอาโอเครู้พี่ ไป หนึ่งแต้มกบน้อยๆ เอาไปเลี้ยงต่อครับผม เบิ่ง นี่ครับ ตัวกบนะครับ มาแล้วครับ ตัวแรกครับผม ในหลังที่สองนะครับ ใส่ป๊อกน้อยครับผม เดี๋ยวไปรอเบื้องหลังที่สามครับผม นี่ครับ หลังที่สามนะครับบ่มีโตนะครับ บ่ได้นะครับ ยังมีอยู่แต้มหนึ่งก็ยังดีครับผม เดี๋ยวไปรอเบื้องหลังที่สี่ครับ ตีห้าก็กลัวโอ้แมงยังหลายอยู่เลยครับมื้อนี้ นี่ครับ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆครับผม มาแล้วครับ นี่ครับ โอ้ใส่สวยเลยล่ะตัวเนี้ย นี่ครับ โดดโด่งๆได้ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ แต้มที่สองครับผม โอเคครับ ไปค่อยยำไปทีละอันครับผม ใส่ไงครับตัวนี้ ใส่ยอดฮิตเลยแหละ ค่อยๆเก็บไปทีละอันสองอันครับผม โอเคครับ เราไปเบิ้ง แต้มสองครับ ใช้ได้เลยล่ะ แต้มสองนะ โอ้ โดดจนไอ้เงียบสั้นครับผม <laughs> ตีห้านะครับเทรถลูกพี่ นี่ครับ แต้มสองมาแล้ว ไปรอเบิ้งครับ ค่อยๆทยอยเก็บไปทีละอันสองอันนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในป่านะครับ โอ้ยสั่นสั่นสั่น สั่น สั่นครับผม โอ้ใส่เดียวกันเลยกับตัวที่สองครับผมว้าว นี่ครับเบิ้งใส่เบิ้งใส่โอ้ใหญ่เติบ แอบโอเคครับ ค่อยยามไปเรื่อยๆครับผม ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เป็นหวัดเลย คือบอกลูกเว้ย อันนั้นบ่เข่าครับผม หมดขึ้นเลย ไหนมาตัวนึงครับผม ยังดีครับ หมอกลงจัดนะครับเป็นหวัดแน่นอน ที่ โอ้แต้มสามใหญ่กว่าหมู่ครับ ใส่บิ๊กกันแหละ โอ้ ใหญ่เติบ โอเคครับ ขอท่า ไปครับขี่รถไปเก็บกันต่อ เอาละครับ มาแล้วมาแล้วแต้มซีครับไม้ข้างทางเลยละ ใส่สวยบ่โอ้ ใส่ใหญ่เลยละตัวเนี้ย ใส่สวยครับ เทให้ดู โอ้ยบ่ออกเลยอ่ะ ออกมาแล้วโอ้โห ได้งานครับผม นี่ขนาดยำรอบที่3แล้วนะครับ มีใส่ใหญ่ๆเลย ไปครับ ยำใกล้ได้ครึ่งทางแล้ว เหงากันไปเรื่อยๆครับผมตี 5ครับผม มีจะอันอยู่เนี่ย
มีสองอัน
มี2อันครับโอ้โอ้โดดโดดโดด นี่ครับ1ตัว น้อยๆครับผม บ่น้อยแล้ว ฟอกขวาพุ่นละครับผมนี่เห็นบ่รอบบ่เนี่ย ซองเข้าไปโอ้โอ้โดด เงียบกบเงียบกบบาดนี้ โอ้อันนั้นบ่ถือครับผมดีมีตัวนึงครับผม นี่ล่ะ นี่ครับ ตากบเอฟเอฟครับผม ได้ตัวนึงก็ยังดีครับผม ลูกพี่ย่างมาละ อันนี้บ่ถือกันครับ นั่นตัวนึงโดดลงน้ำ มีหนาอยู่นะ
กบหลาย
กบหลายอยู่ครับเสียงโดดเต็มครับโดดลงน้ำ โอเคครับ เดี๋ยวเทกบไว้ ได้ไกลเครื่องทางแล้ว กบประมาณอยู่ ครับ เมืองโตกบ ได้ทั้งหมด มาแล้ว5แต้มมาแล้ว ครับผม ตามกันต่อครับ ได้เครื่องทางแล้วตินะ ครับไปต่อกันเลย นะครับ มาถึงหลังที่เท่าไหร่ไม่ทราบได้ นี่ครับ โอ้ย โอ้โห สองโตครับผม กบทูครับ กบทู โอ้ ตัวนึงไง ตัวนึง ใส่พอดี โอเคด้วย กบสองตัว เข้าอยู่ในอันเดียวกัน โอ้ แสดงว่ากบหลายอยู่เนี่ย ขนาดรอบที่ 3 มันเนี่ย ได้สองตัวครับ <laughs> ใช้ได้ ข้ามไปอีกครับผม ได้สองตัวเลย กบทูครับ <laughs> สุดยอด ใส่แงบ ใส่แงบครับพี่น้อง ตี 5 กว่า เมื่อเนี่ย ลงยาม นี่ครับ กบสองตัว อ้าว บัดนี้ หนาโตขึ้นแล้ว แน่นหนาครับผม กบฟอก กบฟอก <laughs> โอเคครับ ยังไปกันต่ออยู่ เรื่อยๆ ครับ โอเค นี่ครับ ได้เครื่องถังแล้ว ได้เครื่องถังแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้ทีละ เป็นว่าสอง <laughs> สอง อันนี้เบิ้ลอีกแล้วครับ ได้สอง ใส่สวยครับผม สองแต้ม สองแต้มเข้าคู่กันเลย ไปแล้ว ไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> เหลือตัวหนึ่ง ห่วย มาเพื่อจากลาตัวเนี่ย เอาครับ ตัวเดียว เอาก่อน ตัวหนึ่งออกไปครับ หมุนกลับคืนได้เซ่ แย่อยู่ เอา กบน้อย เอาไปเลี้ยงต่อครับผม แน่นแล้วล่ะ ตอนนี้ ไคแน่แล้วครับ บ่เหี่ยวแน่นอนล่ะ ระดับเนี่ย ย่างหน่อยๆ ครับผม ตามมันต่อ <laughs> นี่มัดไว้ท้ายรถเลยครับ แงบ 20 21 หลังครับผม เหยื่อปลานะครับ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ เอา ต่อกันอีก <laughs> อันนี้หมีครับผม เปิดผ้าอบออก พบกบ กบสองเลย
สอง
ฮะ กบหรือเขียดนะ โอ้ กบน้อย เอาไปเลี้ยงต่อ เอ๊ะ แมงนี่หลายเว้ย ตอดได้เลยเว้ย คอดีๆ แมงไอ้ตดปูด บ้านเขา กบสองตัวครับผม ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับผม กะนำไปเลี้ยงต่อนะครับ เพิ่นมีบ่ออนุบาลใหม่อยู่ เลี้ยงใหญ่แน่นอน โอเค นะ นี่ครับ รวมแก๊งเลยล่ะ นี่ครับ แน่นตึ๊บบาดนี้ ไคแน่ละ รอดโตแล้วครับผม ขี่คอกันอยู่ละ <laughs> ทางไหนอีกอะ ทางนี้ก็มีครับผม ตามต่อ แม่นปะ ไปแล้วครับ มีป่ะ โอ้หมายงามใช่ป่ะ
โอ้ บ่เข้าวันนี้
ฮะ อันนี้บ่เข้าเลย
แม่น
หมายดีดี บ่เข้าครับผม
เมื่อวานนี้โดดลงตัวใหญ่
โดดลงตัวใหญ่นะครับแต่ว่าบ่เข้าครับผม โอเคครับ แปลกสุดสะดุดใจ
มันกินกบเข้าไปตัวนึง
ฮะ โอ้ยหลีวะ งูยังเนี่ย
งูแสงอาทิตย์
งูแสงอาทิตย์ครับผมอยู่น้ำกบครับ
กินกบเข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
กินกบเข้าไปแล้วตัวนึงเหลือตัวนึง ตายหาแล้ว งูเข้าแงบโอ้ต้องระมัดระวังนะครับนานาที่ใส่งูแสงอาทิตย์ครับผม นี่กบครับนอนอยู่ข้างกันกินเข้าไปแล้วตัวนึง สบายโตแล้วงั้นเนี่ย เฮ็ดจังไหนเนาะบัดเนี่ย โอ้ต้องเปิดปากแล้วย้อมเสียกบหรือเปล่าเอาแต่งูออกก็ได้
ยอม เอาแต่งูออก
เดี๋ยวเตรียมตัวแรงนะครับผมเตรียมตัวนะครับ แล้ว มันมีพิษบ่ล่ะลูกพี่
บ่มีพิษ
ออกถนนก็ได้เด้อ ว้าย สั่งว่าครับเข้ามาต่อกบขาเงียบเลย เฮ้ย ต้องระมัดระวังนะครับเพื่องูเงี้ยวมีพิษอันตราย แต่มื้อนี้บ่เป็นหยังครับพ่องูบ่มีพิษครับงูแสงอาทิตย์ว่าซั่นครับ กินกบเข้าไปตัวนึงเหลือตัวนึง เนี่ยกบก็จะเอาฟ้าออกมาไม่ไหลปล่อยงูอ่ะ เอาปล่อยงูครับผม ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับหน้าท่านใดที่ใส่ ปิ้นอันนี้เอาอย่างนี้พี่ ปิ้นใส่เอา โอ้มาเจอช็อตเด็ดตอนสุดท้ายครับพระเอกมาตอกกบค้านเงียบ ระวังระวังพี่ หัวแบนนะงูเนี่ยออก มึงก็ขยับได้ไปยังกินอิ่มแล้วก็ได้ แล้วมันเป็นการเป็นงานไว้เนี้ยเขาให้ออกยังไม่ออกอยู่มาแล้วครับงูเงี้ยวอย่ามาทางนี้ เฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่านะมึงอย่านะต่อกบไปเป็นโตเลยนั่นเนี่ยท้องใครอองลองเนี่ย
ยังได้กบ
เหลือกบอีกหนึ่งตัว แบ่งกันไปคนละตัวนี่ครับกบเหลือตัวหนึ่ง แบ่งให้บิจินไปตัวหนึ่ง กินกับจินจังเลย ท้องใครองลองก็ต่อกบตัวใหญ่เขาอีกเออ ขี้ไล่แท้ โอเคครับเราไม่เบียดเบียนกันนะครับต่างคนต่างหากินกับปันกันไปกินพุทธโต ใครแน่ที่เหลือไปตัวหนึ่งถ้าบ่เหลืออาจจะกินงูครับผม นี่ ดอกแดกดอกแดกเลยตัวนี้โอ้นอนหงายท้องนะครับโอ้เจ็บแม่งกูตายท่าน <laughs> งู เอาละครับหลังสุดท้ายของวันนี้ ตามกันต่อครับ โอ้ต้องระมัดระวังนะครับบัดนี้ งูเข่าเงียบ คือบ่ลูกพี่ หลังสุดท้ายบ่ถือครับผม โอ้หน้าขึ้นมาบ่มีห้อยตีนกบเลย เอา ตะเวนกับซองแสงมาละ ชัดแจ๋ว นะครับ หลังสุดท้ายบ่ถือครับผมเมื่อคืนนี่เขามาใส่มันยังอยู่นี่อยู่เลยนี่ นอนอยู่ป่าเนี่ยครับ โดดลงน้ำตั้มมาหนึ่ง ไปหลังสุดท้ายครับผม โอเคครับ ฮะ เอา มาอย่างทางนี้ เหยียบหลังหักเนี่ย งูครับงูตัวเข่าเงียบมาแล้วครับผม เป็นวัด ครับ ผลงาน20 กว่าหลังในมือนี้นะครับนี่ครับ กบเน้นๆครับ ได้ประมาณ 7-8 ตัวนะครับทั้งเล็กทั้งใหญ่ตัวน้อยเขาก็บ่กินครับผมเขาก็ไปอนุบาลต่อ เพื่อเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์นะครับ ตั้งหาอยู่หากินไปครับผม สั่งรายได้เสริมนะครับ 7-8 ตัวกันยังดีครับผมเดี๋ยวผมตวงน้ำหนักให้ครับผม โอ้2 โลพูดเลยเว้ย ได้2 โลครับผม ขันแม่นขายเบิกอะเป็นเงิน300นะครับโลละ150แต่ว่าก็เอาไว้กินแล้วครับ กบ นี่ครับอนาถ โอ้ไฟก็แจ้งโพด นี่ครับปิดไฟแล้วเศร้าแล้วโอ้ เห็นหนาวมันเนาะบัดนี้ บ่เห็นครับ
บ่เป็นหยังครับ
<laughs> บ่เห็นว่าเป็นอย่างครับโอเคครับผม ไปเข้าบ้านครับผม นี่ โอ้ไป เอาละครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขันมันก็กดไลค์มา คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมไปใส่เบิ้งอีก โอเคครับพ้อกันใหม่ครับผม